โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านถ้ำเสือ ตั้งอยู่เลขที่ แปดสิบหก หมู่ ห้า ตำบลพระธาตุผาแดง อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ได้มีการมอบโอนโรงเรียนในสังกัด กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสี่ ให้ไปสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบล จัดพิธีโอนอย่างเป็นทางการที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านถ้ำเสือ โอนไปสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดง ซึ่งครั้งแรก สี่โรงเรียน พร้อมกันคือ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนศึกษาสงเคราะห์ สอง ไปสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่กุ อำเภอแม่สอด โรงเรียนตชด.บ้านแม่กลองใหญ่ ไปสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลโมโกร อำเภออุ้มผาง และโรงเรียนตชด.จาตุรจินดา ไปสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุ อำเภอแม่ละมาด ถ่ายโอนมอบให้โดยนายชุมพรพลลักษณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก มอบโอนให้กับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆ เป็นผู้รับมอบ เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดง นำโดยนายกสมนึกชื่นนิยม เป็นเจ้าภาพจัดงานมอบโอน สภาพการดำเนินงานระยะที่หนึ่ง การดำเนินงานจัดการศึกษา สภาพภูมิศาสตร์ อยู่บนพื้นที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลาง สี่ร้อยห้าสิบเก้า เมตร เป็นชนเผ่ากะเหรี่ยงปากยอ มีการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน มีบุคลากรทั้งหมด สิบสอง คนคือ หนึ่ง นางสุนิสาทองมา ครูคศหนึ่ง ทำหน้าที่รักษาการผู้อำนวยการสถานศึกษา รับผิดชอบโครงการส่งเสริมคุณภาพการศึกษา สอง นายนักรบเดชเดชะ ครูคศหนึ่ง ทำหน้าที่ฝ่ายบริหารวิชาการ รับผิดชอบโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน สาม นายอุทัยแก้วมาลัย ครูคศหนึ่ง ทำหน้าที่ฝ่ายบริหารงบประมาณ รับผิดชอบโครงการเลี้ยงสัตว์เพื่ออาหารกลางวัน สี่ นางสาวนพคุณอุปสอด บุคลากรสนับสนุนการศึกษา ทำหน้าที่งานธุรการ รับผิดชอบโครงการสหกรณ์โรงเรียน ห้า นางสาวราณีชุมภู ผู้ช่วยครูผู้ช่วย ทำหน้าที่ฝ่ายบริหารงานบุคลากร รับผิดชอบโครงการอนามัยโรงเรียน หก นายไพฑูรย์เครือใจ ทำหน้าที่ฝ่ายบริหารงานทั่วไป รับผิดชอบโครงการพัฒนาอาคารสถานที่ งานสัมพันธ์ชุมชน เจ็ด นางสาวนุชรินทร์ทิมแย้ม ทำหน้าที่ครูช่วยสอน รับผิดชอบโครงการอาหารกลางวัน แปด นางสาวปรมาภรณ์ศิลารังสี ทำหน้าที่ครูช่วยสอน รับผิดชอบโครงการฝึกอาชีพ เก้า นายดอยพลอ ไม้เกษมสุข ทำหน้าที่ครูเกษตร รับผิดชอบโครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สิบ นางฉันทนาพลอยหานการ ทำหน้าที่ผู้ดูแลเด็ก รับผิดชอบโครงการทอผ้าพื้นเมือง สิบเอ็ด นางสุพรสายใยรัก ทำหน้าที่ผู้ดูแลเด็ก รับผิดชอบโครงการนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ โครงการฝึกอาชีพ สิบสอง นายอัสดาเชื้อพระกา ทำหน้าที่นักการภารโรง อัตราครูหนึ่งคนต่อนักเรียนสิบคน ปัจจุบันโรงเรียนได้ดำเนินการโครงการพระราชดำริทั้งแปดโครงการ คือ หนึ่ง โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน สอง โครงการควบคุมโรคขาดสารไอโอดีน สาม โครงการส่งเสริมโภชนาการและสุขภาพอนามัยแม่และเด็กในถิ่นทุรกันดาร สี่ โครงการส่งเสริมสุขภาพการศึกษา ห้า โครงการนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ หก โครงการฝึกอาชีพ เจ็ด โครงการส่งเสริมสหกรณ์ แปด โครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เราดูลอยฟ้า
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จเยี่ยมโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านถ้ำเสือ ครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครั้งที่สอง เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครั้งที่สาม เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครั้งที่สี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครั้งที่ห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และเสด็จเยี่ยมโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านถ้ำเสือ ครั้งล่าสุด หลังการถ่ายโอน นับเป็นครั้งที่หก เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ต่อไปนี้ เป็นน้ำใจ วันวาดวงใจ
ข้อมูลจำนวนนักเรียน ครู ตั้งแต่ถ่ายโอน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสิบ คน ผู้บริหารรักษาการ หนึ่งคน ครู เก้า คน ครูตชด.ทำหน้าที่พี่เลี้ยง สองคน ภารโรง หนึ่งคน ปัจจุบัน ทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน ผู้บริหารรักษาการ หนึ่งคน ครู สิบ คน ภารโรง หนึ่งคน การได้รับสนับสนุนการดำเนินงานตามพระราชดำริ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้รับการสนับสนุนอาคารเรียนอนุบาล สองห้องเรียน สี่ห้องน้ำ จากองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดง ได้ปรับปรุงอาคารนอนเด็กบ้านไกล เป็นบ้านพักครู แยกเป็น สี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับการสนับสนุนห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ จากองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดง และได้รับการสนับสนุนเครื่องคอมพิวเตอร์ จากกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น จำนวน ยี่สิบ ชุด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับการสนับสนุนอาคารสหกรณ์จากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดตาก สภาพการดำเนินการระยะที่สอง ด้านการเพิ่มศักยภาพในสถานศึกษาและการสร้างโอกาส เพื่อให้คุณภาพการศึกษา ทางโรงเรียนกำลังดำเนินการเปิดขอเปิดขยายชั้นเรียนให้จบภาคบังคับ รอการดำเนินงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ต้องมีการจ้างครูเพิ่มในวิชาเอกภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และอยู่ในระหว่างดำเนินการ สิ่งอำนวยความสะดวกรับรองแก่นักเรียน ครู ทางโรงเรียนมีอินเทอร์เน็ต และอาคารเรียนสามชั้น สิบสอง ห้องเรียน พร้อมที่จะเปิดทำการเรียนขยายโอกาสให้จบขั้นพื้นฐานการศึกษา เก้า ปี
ถวายรักภักดี